โมเมนต์หาดูยากชมพู่ อารยาทำแบบนี้ให้พ่อน็อตงานนี้มีเขิน เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ครองรักกันมานานจนกระทั่งมีครอบครัวที่อบอุ่นด้วยกันสำหรับครอบครัวของซุปตาคนดังชมพู่ อารยากับสามีน็อตวิศรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์ที่ตอนนี้ทั้งคู่มีทายาทด้วยกัน3คนแล้วเป็นน้องแฝดสายฟ้าพายุและกำลังตั้งท้องลูกอีกคนอยู่ด้วยแต่วันนี้เราจะขอพักเรื่องลูกๆไปก่อนพาไปส่องโมเมนต์สวีทของคุณพ่อคุณแม่บ้างโดยวันที่3พฤศจิกายนคุณแม่และคุณพ่อพาลูกๆนั่งทานอาหารที่ร้านโดยแม่ชมได้โพสต์คลิปนาทีที่ตักอาหารให้คุณพ่อน็อตพร้อมกับยิ้มสุดแฮปปี้โดยโพสต์ผ่านสตอรี่ IG และแท็กหาคุณพ่อบอกเลยค่ะว่าโมเมนต์พ่อแม่แบบนี้นานๆทีแฟนคลับจะได้เห็นเด้อสวีทไม่เบาเลยนะคะเนี่ยแอบเขินแทนเลยขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ